อ่านนิยายแบบ Ai ตอนที่สี่บ้านเกิด เจ้าย่าหลงหัวหน้ากลุ่มยาเตะสำเร็จการวิวัฒนาการ ขั้นที่สามแล้วและกำลังเข้าสู่ God Sanctuary Space ที่สี่เขากลายเป็นมนุษย์คนที่แปดสิบสามในประวัติศาสตร์ ที่ไปถึง Space ที่สี่ของ God Sanctuary ได้เขามีอายุขัยถึงห้าร้อย ปีและเขาได้สถานะกึ่งเทพเป็นที่เรียบร้อยล้านก่ออัจฉริยะจากเล็กซี่เลคอร์ดเข้าสู่ Space ที่สอง ของ God Sanctuary โดยการใช้ หนึ่งร้อย จีโน่พอยกลายพันธุ์เขามีอายุขัยถึงสามร้อย ปีและได้รับสถานะผู้วิวัฒนาการสมาชิกของเฮมิงเวย์สังหารมอนสเตอร์ระดับกึ่งเทพได้เมื่อวานนี้ พวกเขาเป็นกลุ่มแรกที่ล่ามอนสเตอร์ระดับกึ่งเทพสำเร็จฮานเซนเพิ่งจะ teleport กลับมาจาก Steel Armor เขา มองดูข่าวบนกระดานข่าวที่ สถานี teleport ผู้วิวัฒนาการผู้เป็นเลิศ และกึ่งเทพด้วยคริสตัลสีดำอันนี้ผมจะไป ถึงระดับนั้นหรือก้าวข้ามไป มันจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปฮานเซนอยู่ระหว่างทางกลับบ้านโดยรถไฟฟ้าเมื่อเขากลับมาถึงบ้าน ยังไม่ทันที่เขาจะเข้าไปในลานกว้างหน้าบ้านเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังมาจากในบ้านหลัวซูหลาน คุณต้องการเอาบ้านหลังนี้ไปงั้นหรอ บ้านหลังนี้เป็นของพ่อแม่ของพวกเราพี่ชายทั้งสองคน รวมถึงฉันมีสิทธิในบ้านหลังนี้ตอนนี้พี่ใหญ่ก็จากไปแล้วพวกเราก็อยากจะรังแกคุณหรอกนะ แต่ถ้าคุณจะยึดบ้านหลังนี้ไว้คนเดียวล่ะก็พวกเราไม่เห็นด้วยถูกต้องแล้ว เสียงของชายวัยกลางคนดังขึ้นบ้านหลังนี้เป็นมรดกจากพ่อแม่ของเราพวกเราทุกคนมีสิทธิในบ้าน หลังนี้เธอไม่ควรยึดมันไว้คนเดียว ครอบครัวเธออยู่ที่นี่มายี่สิบกว่าปี แล้วพวกเธอได้ประโยชน์ไปไม่ใช่น้อย ตอนนี้ถึงเวลาแบ่งมรดกกันแล้วอย่างที่พี่ชายบอกเสียงที่นุ่มนวลของชายอีกคนเธออยู่ที่นี่มามากกว่ายี่สิบ ปีพวกเราไม่เคยเก็บค่าเช่าแต่บ้านหลังนี้คือมรดกยังไงพวกเราก็ต้องแบ่งมันเสียงผู้หญิงพูดต่อ พวกเราปรึกษาทนายและประเมินค่าแล้วบ้าน หลังนี้มีค่าประมาณสามล้านพวกเรามีผู้มีสิทธิถือครองมันสามคนเพราะฉะนั้นต้องแบ่งกันคนละล้าน ถ้าคุณต้องการบ้านหลังนี้คุณต้องจ่าย พวกเรามาสองล้านไม่ก็ขายมันแล้วแบ่งเงินกัน พี่ใหญ่ก็จากไปแล้วเราก็รู้ว่าคุณกำลังลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าขายมันเราจะให้คุณหนึ่งล้านแต่ถ้าคุณต้องการมันต้องจ่ายพวกเราสองล้าน เราให้คุณเป็นคนเลือกพวกคุณอย่างบีบบังคับฉันเลยนะพวกคุณก็รู้ว่าฉันกำลังลำบากฉัน ไม่มีเงินสองล้านมาให้หลอกเสียงเศร้าๆของหลัวซูหลานงั้นก็ขายมันซะผู้หญิงอีกคนพูดขึ้นมาทันที แล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหน ฮานเซินกับฮานเหยียนก็ยังเล็กและเตรียมจะเข้าโรงเรียนเสียงวิงวอนของ หลัวซูหลานพี่สะใภ้นั่นมันไม่มีเหตุผลเลยนะคุณคิดว่าคุณคนเดียวหรอที่กำลังลำบากลูกๆของเราก็กำลังจอ จะต้องเข้าโรงเรียนเอกชนเสียงของผู้หญิงอีกคนตกลงคุณจะขายมันหรือว่าจะให้เงินพวกเรามาฮานเซินที่กำลัง ยืนฟังอยู่ข้างนอกโกรธมากเขาเปิดประตูเข้ามาเห็น แม่ของเขากำลังนั่งร้องไห้ขณะที่นั่งกอดน้องสาวของเขาอยู่ฮานเหยียนน้องสาวอายุห้าขวบของเขา เธอกำลังอยู่ในโอมกอดของแม่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวข้างๆพวกเธอมีชายสองคนกับหญิงสอง คนกำลังยืนยิ้มอยู่ พวกคุณกล้าดียังไงมาทวงขอบ้านหลังนี้ ฮานเซินชี้นิ้วไปที่พวกเขาด้วยความโกรธ นานาก็เคยมีหนี้สินเป็นสิบล้าน ไม่ใช่พ่อของผมหรอที่เป็นคนช่วย อาก็ด้วยบริษัทของอาล้มละลาย อาไม่ใช่หรอที่มาคุกเข่าขอร้องให้พ่อผมช่วยและกลัวเองติดหนี้พนันจนเกือบจะฆ่าตัวตายใครเป็นคนช่วย ฮานเซินชี้นิ้วไปที่ชายวัยกลางคน ถ้าพ่อผมไม่เอาเงินมากมายไปช่วยพวกคุณ มีหรอที่เราจะตกอับขนาดนี้ฮานเซินกำหมัดแน่นและมองไปที่พวกเขาสี่คนพวกคุณไม่เพียงไม่มางานศพของพ่อผม แต่ขายบริษัทของ ครอบครัวเราให้คนอื่นพวกคุณเคยให้เราสักแดงไหมทำไมพวกคุณยังหน้าด้านมาขอแบ่งบ้านหลังนี้หุบปากซะ พ่อของเธอทำอะไรที่เขาจำเป็นต้องทำอยู่แล้วและบริษัทก็เป็นของพ่อพวกเรา เมื่อพ่อเธอตายมันก็ตกเป็นของพวกเราอาหารเล่พูด จริงอยู่ที่พ่อของเธอเป็นประธานบริษัท แต่เมื่อเขาตายพวกเราเพียงแค่นำเงินที่เราควรได้รับกลับมาให้เงินเรามาหรือจะขายบ้านหลังนี้ ไม่งั้นก็เจอกันในศาลยังไงพวกเธอก็แพ้คดี น้าฮานยู่เหมยพูดฮานเซินโกรธจนสั่นไปทั้งตัวเขารู้สึกเจ็บใจแทนพ่อของเขาที่เคยช่วย เหลือคนพวกนี้จนบริษัทต้องล้มละลายแต่หลังจากที่เขาตายมีเพียงภรรยาและลูกๆที่ทำพิธีศพให้เขา ไม่เคยมีญาติสักคนมาร่วมงานหรือ ช่วยเหลืออะไรเลยทั้งๆที่ตอนที่พ่อของเขายังอยู่เขาพูดเสมอว่าทุกคนคือครอบครัวเราต้องช่วยเหลือกัน มันเป็นจริงตามที่พวกเขาพูด ถ้าสู้คดีกันในศาลยังไงพวกเขาก็ชนะแต่ฮานเซินก็ไม่มีทางจะหาเงินมาให้พวกเขาได้